วันนี้เราจะมาตามรอยโจโจ้ภาคสี่กันค่ะ ถ้ามาตามรอยโจโจ้ที่ร้านนี้แล้วบอกโค้ดลับไปเราจะได้ของ rare กลับบ้านด้วยนะคะ ทุกคนก็คงจะทราบดีว่าเราได้ทุนฝึกงานที่ญี่ปุ่นและเราก็เลือกมาฝึกงานที่เซนไดเพราะว่าเราจะตามรอย anime ที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นไฮคิวจูจูสึและก็โจโจ้คนที่ยังไม่ทราบนะคะ
ค่ะ สำหรับ
อาจารย์อารากิผู้เขียนโจโจ้เนี่ยเป็นคนเซนไดนี่แหละทำให้เวลาที่เรามาเดินรอบๆเมืองเนี่ยเราจะสังเกตเห็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของจักรวาลโจโจ้ด้วยค่ะเริ่มต้นที่ตึกนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตึกไปรษณีย์คักเคียวอินโจโจ้เนี่ยเขาลือกันว่าเป็นตึกที่อาจารย์ให้แรงบันดาลใจกับคักเคียวอินจากภาค
แฟน
สาม ตึกนี้เป็นสีเขียวมรกต
ค่ะ
emerald ด้วยไปเรื่อยๆก็จะถึงถนนโจเซนจิแล้วจะมีทางเดินที่มีรูปปั้นนูดแบบนี้ด้วยค่ะซึ่งผลงานพวกนี้เป็นผลงานของศิลปินชาวอิตาลีรูปปั้นพวกนี้เนี่ยโจโจ้
เดิน ค่ะ ค่ะ เรียน
pose มากทำให้คิดว่าน่าจะเป็นอีกแรงบันดาลใจให้อาจารย์เหมือนกันค่ะเดินมาอีกนิดก็จะถึงร้านรองเท้ามูกาเดยะนี้นะคะ
ทำ ค่ะ ร้าน
แต่ก่อนที่ยังไม่อยู่ในตึกแถวแบบนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นแรงบันดาลใจในฉากที่คีราโยชิอาเงะเอาเสื้อมาซ่อมกระดุมค่ะ
เนี่ย
แล้วก็ตรงนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะมีโจโจ้แทรกอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะตรงเคาน์เตอร์เนี่ยโอ้โหจัดหนักจัดเต็มมากเลยมีลายเซ็นอาจารย์อารากิด้วยนะคะไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ มี
หลังจากที่เราจ่ายตังค์ซื้อของเสร็จแล้วเนี่ยให้เราพูดว่าเรียวชูโชโอเนไกชิมัสแปลว่าขอใบเสร็จพนักงานก็จะหายไปแป๊บหนึ่งแล้วจะกลับมาพร้อมใบเสร็จที่เขียนว่าคิระโยชิคาเกะช่องหมายเหตุก็จะเขียนว่าสำหรับค่าซ่อมกระดุมด้วยชอบกิมมิคเล็กๆน้อยๆของทางร้านมากเลยค่ะ
ด้วย ใน ค่ะ
คือเขาใส่ใจมากๆเลยอะไม่ไกลนักก็จะเดินถึงถนนฮิโรเซะแล้วค่ะ และใช่เลยค่ะ มันก็คือที่มาของชื่อโคอิจิฮิโรเซะแล้วเราก็มาถึงลอสันในตำนานค่ะ
เส
คือลอสันสาขานี้นะคะ ในปี สองพันสิบเจ็ด เป็นสาขาที่ได้รับเลือกให้จัดอีเวนต์โจโจ้ด้วยค่ะโดยที่สาขานี้นะคะ
เนี่ย ค่ะ
จะเปลี่ยนจากคำว่าลอสันเป็นคำว่าโอสันแฟนโจโจ้ก็คงจะจำได้ดีนะคะ
แฟน
เพราะมันคือมิติพิศวงในเมืองโมริโอโจนั่นเอง แต่เสียดายนะคะ พอจบอีเวนต์แล้วเนี่ยเขาก็เปลี่ยนชื่อร้านกลับไปเป็นโรสันแล้วคลิปหน้าจะพาไปตามรอยอะไรอีกฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ